เรื่องศิลปะวัฒนธรรมบ้างหลังจากเมื่อวานนี้ก็มีการนำเสนอหลายจังหวัดด้วยกันนะครับก็มีการคัดสรรเรื่องของการอัตลักษณ์ผ้ามัดหมี่คั่นน้อยลายโบราณกลุ่มทอผ้าบ้านนาซำสุดยอดผ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีนี้ครับ ดรเพชรประทุมมาพรทองอุ่นเกตมณีสารองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานนะครับกรรมการคัดเลือกสุดยอดผ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีนี้การคัดเลือกสุดยอดผ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีนี้นะครับในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการคัดเลือกสุดยอดผ้าประจำจังหวัดเพื่อค้นหาลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอัตลักษณ์ประจำอำเภอแสดงถึงอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ได้รับการอนุรักษ์และสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชนและผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายกลุ่มช่างทอในพื้นที่เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในการยกระดับรายได้ครับ
อ่ะครับผมก็ผลการคัดเลือกนะฮะรางวัลชนะเลิศเนี่ยก็ได้แก่ผ้ามัดหมี่คั่นน้อยลายโบราณย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มทอผ้าบ้านนาซำนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่นะคะผ้ายก
อืม
ดอกไทยหล่มประยุกต์ลายพระราชทานกลุ่มทอผ้าลายโบราณวังรักวังร่องรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองผ้าขิดจันโบราณกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดนะครับวัดโคสาและรางวัลชมเชยก็ได้แก่ผ้าไหมทอมือลายวิเลิศรักวิเชียรบุรีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรทอผ้าผู้เตย ผ้าปักรวมใจเทิดไว้ซึ่งภูมิปัญญาส่งต่อคุณค่าสู่บรรพชนนะครับกลุ่มพิยาศิลานั่นเองนะฮะ
อ่ะ